เผยภาพ Motorola Edge สามสิบ Ultra หรือ edge X โชว์ดีไซน์พรีเมียม ใช้ชิป Snapdragon แปดเก้าแปด รุ่นแรกๆ เตรียมเปิดตัวมกราคมนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าทาง Motorola เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปดเก้าแปด ตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นรุ่นแรกของวงการในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง เลยครับ โดยใช้ชื่อว่า Motorola Edge สามสิบ Ultra หรือ edge X ล่าสุดก็ได้มีการปล่อยภาพคอนเซปต์ตัวเครื่องออกมาแล้วครับ โดย Motorola Edge สามสิบ Ultra หรือ edge X นี้มีดีไซน์ที่ดูพรีเมียม เรียบหรูกว่ารุ่นก่อนๆมีหน้าจอเจาะรูเพื่อใส่กล้องหน้าตรงกลางหน้าจอ มีขอบจอบางมาก ให้กล้องหลังมาทั้งหมดสามตัว จัดเรียงในแถบมุมซ้ายด้านบน ที่นูนจากตัวเครื่องด้านหลังออกมาเล็กน้อยครับ และมีการคาดการณ์ว่า Motorola Edge สามสิบ Ultra หรือ edge X นี้จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกๆที่จะได้ใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดเก้าแปด รุ่นใหม่ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ มีให้เลือก แปด กิก กับ สิบสอง กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง มีให้เลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กับ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ มีหน้าจอเป็นแบบ AMOLED ขนาด หกจุดหก นิ้ว รองรับค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ให้กล้องหลังมาทั้งหมดสามตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง Depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด หกสิบ ล้านพิกเซล ตัวเครื่องกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสอง ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์อีกด้วยครับ คาดว่า Motorola Edge สามสิบ Ultra หรือ edge X นี้จะเปิดตัวเร็วสุดช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็ต้องลองดูกันต่อไปนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ